สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Deck กันเนาะเราจะมาเลือกกองไพ่กันนะคะ กับหัวข้อที่ว่า เขามีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหม นะคะ เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเนี่ยจริง ๆ แล้วเขามีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหมนะคะ เรามีไพ่ให้เลือกอยู่2กองนะคะ กองที่1กับกองที่2เดี๋ยวแม่หมอจะให้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ ผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้ ตั้งสมาธิแล้วก็นึกถึงคุณคนนั้น แล้วก็เลือกกองไพ่ นะคะ อ่ะเลือกกันแล้วเนาะใครที่เลือกไม่ทันก็สามารถย้อนคลิปกลับไปแล้วก็กดค้างไว้แล้วก็ค่อยเลือกอีกทีก็ได้นะคะ คราวนี้เราจะมากองที่1กันนะ โอเค ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมเนาะไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงหรืออาจพลังงานอาจจะสลับกันได้ เพราะฉะนั้นก็ดูเพื่อเป็นความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะ โอเค เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานก่อนนะ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1นะคะ กับคนคนนั้นคนที่คุณนึกถึงก่อนนะ ว่าตอนนี้พลังงานความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงนะคะ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคุณและคนที่คุณนึกถึงนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์นะ ราชินีถือดาบ ควีนถือดาบ หนึ่งเหรียญ Empress Strength อ่ะขอขยายแล้วกันนะคะ The Sun The Sun เหรอ อัศวินถือถ้วย Emperor ว้าว Empress กับ Emperor เนี่ยนะ เก้าไม้ อ่ะ ขอขยายอีกที ขยับไพ่หน่อยนะคะ Hangman Justice The Fool ห้าไม้ เจ็ดไม้ ขอขยาย The Fool นะคะ ขอขยาย The Fool เนาะ ขอขยาย The Fool เก้าถ้วย ขอขยาย The Fool เป็นเก้าถ้วยเนาะ ขอขยาย The Sun ค่ะ ขอขยาย The Sun สามถ้วย Devil อันนี้ Devil อันนี้สามถ้วย ขยาย The Sun เนาะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ของผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่ในกองที่1เนาะ ตอนนี้คุณได้มีระยะห่างกับเขานะคะ คุณได้มีการเบรกความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่จริงๆในความรู้สึกของคุณจริงๆก็คือก็ตัดกันไม่ได้นะ พวกคุณสองคนชอบกัน พวกคุณสองคนรักกันนะ เอาดีๆนะคะ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณตัดกันไม่ได้ ตัดกันไม่ขาดนะคะ แต่คุณน่ะได้มีระยะห่างจากเขา มาเป็นความสัมพันธ์ที่ โฮความสัมพันธ์กันมานานอะไม่มีความชัดเจน แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขกันมาก ไม่รู้ว่าสถานะอะไร แต่ว่ามาเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุข มีความสุขจอยกันมากเลย แต่คุณได้เบรก หรือว่าได้หยุด ความสัมพันธ์นี้หรือว่าได้มีการมีระยะห่างจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวคุณเองนะ แต่ก็ได้มีการ ขอโอกาสจากเขาคือเขาก็เข้ามาง้อเขาก็เข้ามาง้อมาเอาใจมา มาง้อมาเอาใจมาอะไรคุณเนี้ยมาขอโอกาสนะคะ ซึ่งสุดท้ายคุณก็ให้โอกาสเขานะ คุณก็ให้โอกาสให้อภัยเขานะคะ เพราะว่าเขาคือตัวจริงของคุณเนี่ยเขาคือคนที่ สำหรับคุณเนี่ยเขาคือตัวจริงเขาคือคุณที่คุณชอบ คุณที่คุณรักนะคะ แต่ถึงแม้จะให้โอกาสแล้วแล้วมีการกลับมาแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่มีสถานะนะ มันก็ยังอยู่ในลักษณะของการที่ ยังไม่ได้สถานะที่ชัดเจนให้แก่กันและกันนะคะ ตอนนี้คุณก็รู้สึกเหนื่อยแหละ โอเคมันกลับมาละ แต่มันเหนื่อย มันเหนื่อยพร้อมกับการกลัวปัญหาเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นจะกลับมา คุณก็มีความสับสนว้าวุ่นใจพอสมควร คุณชอบเขานะ แต่คุณก็มีกำแพงกับเขาพอสมควรนะ ในตอนนี้นะคะ คุณก็มีกำแพงกับเพราะคุณกลัวนะคะ คุณกลัวความที่มันเคยมีปัญหา มีอะไร ความเจ็บช้ำน้ำใจ เคยมีเรื่องราวอะไรที่ผ่านมาที่คุณเสียใจเนาะ คุณก็กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีก กลัวปัญหาเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นเนาะ7กับ9 2ไม้คุณก็เลยมีระยะห่างออกมา แต่คุณก็ให้อภัยเขานะ แล้วก็ให้โอกาสเขานะคะ เพียงแต่คุณก็รู้สึกเหนื่อยอะโอเคเรา ให้อภัยเขานะเรากลับมาแต่คุณก็ยังรู้สึกเหนื่อยอยู่ แล้วคุณก็แอบหวั่นใจ แล้วก็แอบกลัวกับปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ แต่ใจลึกๆจริง ๆ คุณก็ชอบเขาแหละ คุณสองคนชอบกันนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังตัดขาดกันไม่ได้ นะคะ อันนี้คือพลังงานความสัมพันธ์ของคุณนะ โอเค อ่ะทีนี้เราจะมา เข้าสู่คำถามที่เราตั้งกันไว้เนาะคำถามก็คือว่า เขามีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหม เขาคนนั้นคนที่ ผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนึกถึงเนี่ย เขามีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหม ขอไพ่ช่วยบอกที ราชินีถือไม้ โอ้ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญเลยเหรอ7ไม้ <laughs> 6เหรียญอ่ะขยายแล้วกัน เขามีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหม อัศวินถือ ถ้วย ห้าแล้วแฟนเหรอ เด็กถือเหรียญ Emperor ขอขยาย Hierophant ค่ะ ขอขยาย Hierophant Chariot โอ้ ราชินีถือดาบ เขามีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหม มีค่ะ มี ความในใจนั้นก็คือ จริงๆเขาอยากจะเข้ามาง้อ เข้ามาแสดงความเอาอกเอาใจ เข้ามาจีบคุณอีกครั้ง เข้ามาจีบ เข้ามาง้ออะ ที่มันชัดเจนชัดเจนอะ แต่ว่าคุณได้ลดความสำคัญเขาลงไปแล้วอะ จากที่คุณเคยให้ความสำคัญเขามากๆมากๆเนี่ย ตอนนี้คุณลดความสำคัญเขาลงไป เขารู้สึกสูญเสีย เขาเพิ่งรู้สึกรู้สึกชัดเจนเดี๋ยวนี้เองว่า อ๋อ ที่ผ่านมาที่มันมีความไม่เท่าเทียมกัน หรือมันมีความขัดแย้งอะไรกันในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ตอนนี้เขารู้สึกชัดแล้วว่าเขาได้รู้สึกสูญเสีย เขารู้สึกเหงา รู้สึกเศร้าเนาะ เขาอยากจะต่อสู้ในความสัมพันธ์นี้อ่ะ เขาอยากจะเริ่มต้น เขาอยากจะเริ่มต้นดีๆ เริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ ในความเป็นตัวตนของเขาอะ <laughs> ความเป็นตัวตนของเขาก็คือเขาเป็นแบบเนี้ย เขาเป็นคนที่ มีอีโก้อะหน้าใหญ่ ไม่อยากแสดงออก คือเขามีความเป็นตัวตนสูงอะเขาก็เป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าในใจเขาอะจะอยากจะขอโอกาส อยากจะเริ่มต้นใหม่จริงจัง แต่ความที่เขาเป็นมีความเป็นตัวตนแบบนี้เขาก็เลยเหมือน ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรนะคะ ยังไม่ทำอะไรที่มันชัดเนาะ และอย่างตอนนี้คุณก็มีระยะห่างกับเขาไปแล้ว นะคะ สรุปนะ ถ้าถามว่าเขามีอะไรในใจ ที่ไม่กล้าบอกคุณไหม มี ซึ่ง ในใจนั้นที่เขาไม่กล้าบอกคุณก็คือว่า คุณลดความสำคัญเขาลงมา เขารู้สึกแย่ รู้สึกเหงา รู้สึกสูญเสีย รู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้างมาก เขาอยากจะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ อยากจะขอโอกาส แต่ในความเป็นตัวตนของเขา ในอัตตาของเขาเนี่ย มันค้ำคอเขาอยู่ ถึงแม้ในใจเขาจะอยากเริ่มต้นใหม่ อยากจะเข้ามาจีบ เข้ามา ง้อเข้ามาอะไรขนาดไหนเนี่ย ตัวตนของเขามันค่อนข้างจะเยอะนะคะ เขาก็เลยเหมือนจะยังนิ่งๆอยู่ ไม่ได้แสดงออกอะไร นะคะ อันนี้คือคำตอบของ ผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่ในกองที่1นะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะ กับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเขามีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหม นะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมเนาะไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ หรือพลังงานอาจจะสลับกันได้ เพราะฉะนั้นก็ดูเพื่อเป็นความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะ โอเคสำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันนะ เราจะขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะคะ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่ในกองที่2กับคนที่คุณนึกถึงนะว่าตอนนี้พลังงานความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่ในกองที่2กับคนที่คุณนึกถึงนะคะว่าตอนนี้พลังงานความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที เก้าไม้ เจ็ดเหรียญ โอ้ The Sun Emperor ขยายแล้วกันเนาะ โอ้ นิ่ง Strength ขอขยาย Emperor นะคะ ขอขยาย Emperor สามดาบ ขอขยาย Chariot แปดถ้วย Justice ขอขยาย Strength ขอขยาย Strength เก้าถ้วย ความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะคะ ได้มีการชะงักหยุดพักความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะ จริงๆคุณรักกันแหละ คุณชอบกันนะคะ แต่มันได้มีการนิ่ง มีการชะงักหยุดพักความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ ขอพักก่อน ขอพักก่อนนะคะ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้มีความสุขกันมากนะคะ มีการมอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน มีการทำงานในความสัมพันธ์ที่ดีมาก มีการ fulfill เติมเต็ม มีความสุขมาก มี passion ในความสัมพันธ์นี้ แต่ตอนนี้ต้องขอหยุดไว้ก่อน ยังไปต่อไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อีกนัยยะหนึ่งเนาะ มันเป็นเรื่องของรักสามเศร้านะคะ มันเป็นเรื่องของรักสามเศร้า ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะติด commitment แล้วนะคะ มีการความมันมีความเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้คุณเหนื่อยอะคุณเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้คุณต้องคอยหวาดระแวงว่าคุณไม่ไว้ใจเขาอะคุณต้องคอยหวาดระแวงว่ามันมีอะไรในนี้ไหมมันมีใครมันมีอะไรในนี้ไหมคุณก็เลย ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นความหวาดระแวงที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีใครยอมใครด้วยนะคุณเลยเหมือนหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้คือพักเบรกไปก่อน ตัวคุณเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วเขาก็นิ่งมากเขาก็นิ่งมากเนาะคุณก็รู้สึกเสียใจอยู่นะคะคุณก็รู้สึกเสียใจแต่ถึงจะรู้สึกเสียใจถึงจะยังรู้สึกดีรู้สึกรักยังไงคุณก็ขอนิ่งขออยู่ขอพักก่อนขอรอเหมือนชั่งใจตัดสินก่อนอะคุณขอรอดูสถานการณ์ก่อนแล้วก็ขอชั่งใจขอตัดสินก่อนขออยู่กับตัวเองก่อนนะคะถึงแม้ในใจคุณจะยังรู้สึกรักเขาอยู่แต่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการความยุติธรรมคุณต้องการความกระจ่างความชัดเจนเพราะคุณเหนื่อยกับการที่คุณต้องคอยระแวงเขาอะเนาะความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณก็กำลังเสียใจอยู่แล้วเขาก็ดันนิ่งซะด้วยสิเนาะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้อยู่ในระหว่างของการพักยังไปต่อไม่ได้ตัวคุณนะคะยังถึงแม้คุณจะยังรักเขาอยู่อ่ะคุณขอดูรอดูสถานการณ์ก่อนขอชั่งใจในการตัดสินใจก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลอยู่ในเนี้ยคุณระแวงคุณไม่ไว้ใจนะคะอันนี้คือพลังงานความสัมพันธ์ของคุณนะโอเคตอนนี้คุณก็อยู่กับตัวเองก่อนนะอยู่กับตัวเองก่อนชั่งใจอยู่พิจารณาไตร่ตรองตัดสินอยู่นะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาเข้าหัวข้อที่ว่า เขามีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหม เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงคนที่กองสองนึกถึงเนาะ มีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหมขอไพ่ช่วยบอกที มีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหม เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงมีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหมขอไพ่ช่วยบอกที มันนิ่งกันจริงๆด้วยขอขยายนะคะ เขามีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไหมตอบเลยว่ามี โอเค เอ้าไพ่ตกขอบอ่ะแม่หมอเลื่อนกล้องแล้วกันง่ายดี เวฟอ้าวโอเค ปรับนิดนึงไหนๆก็ไหนๆละโอเคอ้าวเขามีอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกคุณไม่มีค่ะ มี สิ่งนั้นก็คือเขากำลังรอจังหวะ ในการกลับมา อยากกลับมาเหมือนเดิม เหมือนที่เคยเป็น อยากกลับมามีความสุขเหมือนเดิม นะคะอยากจะขอโอกาส อีกครั้ง เนาะเขาเฝ้ารออยู่อยากจะแบบ อยากจะมาเลยจริงๆอ่ะในใจอยากจะพุ่งตรงมาเลยนะคะเพราะคุณคือความสุขของเขานะคะแต่เขาเครียดอยู่เขาเครียดแล้วกำลังนิ่งรอดูจังหวะอยู่เฉยๆเขาเครียดกับระยะห่างที่คุณ มีระยะกับเขานะเขารู้สึกได้นะคะแล้วก็เขาก็เครียด และเขากำลังหาจังหวะรอโอกาสที่อยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งเขาก็ยังนิ่งอยู่นะถึงแม้ฉันจะอยากกลับมาขนาดไหนก็ยังนิ่งอยู่อยากจะขอโอกาสนะจริงอะอยากจะพุ่งตรงมาเลยด้วยซ้ำอยากกลับมามีความสุขเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นแต่ตอนนี้นิ่งอยู่ค่ะ นิ่งอยู่กำลังสับสนวุ่นวายในตัวเองกำลังปรับอารมณ์ตัวเองน่าดูนะคะอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะอันนี้คือความลับในใจที่ เขา ไม่กล้าบอกคุณในตอนนี้เพราะ คุณเธอนิ่งมาก จากที่เช็คพลังงานเมื่อกี้คือนิ่งสนิท นะคะ ฟอร์ม มีฟอร์ม <laughs> มีอีโก้นะคะ แต่ภายใต้อีโก้นั้นในใจจริงๆเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะเริ่มต้นใหม่ นะ เพียงแต่ว่าส่งเข้ามาอย่างนั้น นะคะ อันนี้คือคำตอบของ ไพ่ในกองที่2นะ